การที่จะเอาผิดเจ้าสัวเปรมชัยกับพวกเนี่ย
อืม
มันจะเกิดขึ้นตามที่หลายคนคาดหวังได้จริงหรือไม่
ทุกคนก็คาดหวังว่าอยากให้คดีนี้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม
อ่า คือตอนนี้ต้องยอมมีหลายคดีใช่ไหมคุณอาม
ครับ
คือการล่าสัตว์ล่าเสือดำนี่ชำแหละกันอยู่ก็ตรวจกันไป
ตรวจกัน
อันนี้ก็ทางฝั่งของสภ.ทองผาภูมิ
ครับ
เรื่องงาช้างอันนี้ก็อีกเรื่องนะที่ตามไปเจอทีหลังและพบว่าเป็นชื่อของภรรยาเจ้าสัวเปรมชัย
อืม ครับ เป็นผู้ครอบครองเนี่ย
ส่วนเรื่องภูเรือเรื่องอะไรขยายต่อนะฮะแต่เอาเรื่อง กรณีงาช้างก่อนนะคุณผู้ชมครับกรณีงาช้างตอนนี้ได้ข่าวว่าฝ่ายที่รับไปดำเนินคดีเนี่ยก็คือตำรวจปทส ส่วนคดีล่าสัตว์นะคุณผู้ชมครับนายปิ่นศักดิ์สุรสวดีรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช บอกว่าตอนนี้หลักฐานต่างๆที่ทางกรมอุทยานรับผิดชอบเนี่ยหน่วยปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่าได้เร่งตรวจสอบหลักฐานไม่ว่าจะเป็นซากสัตว์เลือดหรือพันธุกรรมต่างๆตอนนี้แบ่งเป็นสองล็อตคุณอาม
ครับ
ล็อตแรกคือตรวจพิสูจน์เสร็จแล้วเตรียมส่งรายงานให้ตำรวจครับส่วนล็อตที่สองอยู่ระหว่างการตรวจสอบคาดว่าทางหน่วยปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่าจะส่งหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวกับสัตว์ป่าในกรณีนี้ให้พนักงานสอบสวนสภ.ทองผาภูมิภายในสัปดาห์นี้เพื่อใช้ประกอบสำนวนซึ่งบอกว่าจะเสร็จทันตามที่กำหนดเนี่ยสิบมีนาคมนี้แน่นอนนะครับ ส่วนอีกเรื่องที่ว่าก็คืองาช้างใช่ไหมที่บอกว่าพอไปตรวจแล้วเป็นงาช้างแอฟริกาเป็นงาช้างสองคู่ยึดได้จากบ้านของนายเปรมชัยแล้วก็มีความผิดฐานครอบครองสัตว์ป่าแต่ปรากฏชื่อคนที่เอาไปขึ้นทะเบียนเป็นงาช้างบ้านก็คือภรรยาของนายเปรมชัยฮะ
อืม ครับ
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจตรีปัญญาปิ่นสุขนะฮะ ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบอกว่าต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อย่างเป็นทางการจากกรมอุทยานโดยปทสเนี่ยจะรับดำเนินคดีนี้เองครับซึ่งก็ยืนยันว่าอันนี้คนละส่วนกันนะฮะคืองาช้างเนี่ยจะเป็นทางฝั่งของปทสดู
ครับ
ส่วนคดีล่าสัตว์อันนั้นก็ว่ากันไปเหตุเกิดคนละที่กันคดีล่าสัตว์ก็ไปว่ากันที่สภ.ทองผาภูมิที่เกิดเหตุ
อืม
แยกกัน ส่วนเมื่อวานนี้อีกหนึ่งกิจกรรมน่าสนใจคุณอาวันอาทิตย์วันหยุด
ครับ
นี่
นี่ภาคสังคมเขาก็ออกมาเคลื่อนไหวกันนะ
ครับ
เรียกร้องถึงคดีนี้ แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มคน
อืม
ที่เขาใช้ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มทีชาร่า ทีชาร่าคือใคร
ทิชาล่า
คือฝ่าบาทในเรื่อง Black Panther
อ๋อ
ภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดของ Marvel นะฮะถ้าใครได้ดู
ไม่ได้ไม่ได้มาจากคุณทิชาใช่ไหมทิชาล่า
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ อันนี้ทีชาร่าเป็นฝ่าบาทเป็นพระเอกในเรื่องนี้เรื่อง
ครับ
Black Panther ก็เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพระเอกเรื่องนี้คือเป็นเป็นเสือดำไง
อ๋อ
อ่าเขาก็เลยใช้สัญลักษณ์
เปรียบเทียบ
จากภาพยนตร์เรื่องนี้มาเป็นชื่อของกลุ่มพวกเขา แล้วก็มาแสดงออกกันแบบนี้ โดยมีตัวแทนสมาชิกกลุ่ม แล้วก็มีคุณทิชา ณ นคร ซึ่งคุณทิชาเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและเยาวชน รวมถึงก็เป็นอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะครับ แล้วคุณทิชาเนี่ยช่วงหลังๆจะมีบทบาทเยอะมาก
ครับ
ในหลายเรื่องเลยนะครับอย่างใน
ใช่
change dot org คุณทิชาก็ออกมา เรียกร้องนะครับให้เข้าไปแสดงรายชื่อการแสดงความคิดเห็นกันด้วยเกี่ยวกับเรื่องของพลเอกประวิตรก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้
อา ใช่ๆ
กลุ่มนี้เขาไปร่วมแสดงจุดยืนกันที่ลานหอศิลป์กรุงเทพกิจกรรมรวมพลคนพันเสือดำมีนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมกว่าสองร้อยคนนะครับ
ครับ
แล้วก็ในงานมีการแจกหน้ากากเสือดำแบบนี้จำนวนหนึ่งร้อยชิ้นมีการประกาศจุดยืนเจตนารมณ์ในการที่จะทวงคืนความยุติธรรมให้กับเสือดำเขาบอกว่าเสือดำต้องไม่ตายเปล่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไปฟังเสียงคุณทิชาในเรื่องนี้กันครับ
พวกเราทุกคนในประเทศไทยก็คงเห็นเนาะว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันไม่เที่ยงตรงนะคะในสถานการณ์ที่มี คู่กรณีที่มีอำนาจมีเงินใช่ไหมคะกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันอ่อนแอนะคะจริงๆพวกเราก็มีเรื่องที่จะต้องดูแลงานของเรานะแต่ว่าถ้าครั้งนี้เราไม่ออกมาเนี่ยก็เท่ากับว่าเรายอมรับว่าประเทศนี้เนี่ยนะคะผู้มีอำนาจผู้มีเงินผู้มีทุนสามารถที่จะชี้นำแม้แต่กระบวนการยุติธรรมซึ่งน่าจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะคะน่าจะเป็นหลักประกันที่สุดของการอยู่ร่วมกันในชาติอย่างสันติ แต่ดูเหมือนว่าเราไม่สามารถจะพึ่งกระบวนการยุติธรรมได้ในนาทีนี้ ดังนั้นการมาที่นี่ก็เพื่อส่งสัญญาณบอกกับคนที่ดูแลกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเนาะว่าประชาชนไม่ได้โง่นะคะแต่ที่เขาไม่ได้ลุกขึ้นมาเพราะเขาหวังว่าคุณจะทำหน้าที่ของคุณได้อย่างศักดิ์สิทธิ์แต่เมื่อคุณไม่ทำก็ต้องเป็นหน้าที่ของคนตัวเล็กตัวน้อยของคนหนุ่มคนสาวของคนแก่ๆของทุกๆคน
โอ้โหนี่เป็นเพียงแค่อีกหนึ่งในหลายๆความเคลื่อนไหวในขณะนี้ที่เราเห็นนะเรื่องเสือดำนะ
ใช่ครับอืม อ่ะคราวนี้ไปดูกันต่อความคืบหน้าคดีที่บริษัทของเจ้าสัวเปรมชัยก็ไปบุกรุกพื้นที่ป่าแล้วก็ออกออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินพื้นที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยโดยมิชอบด้วยนะครับเรื่องนี้มีความคืบหน้าจากคุณชีวภาพชีวธรรมผู้อำนวยการสำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่า
ครับ ครับ
กรมป่าไม้ท่านก็บอกว่าช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้เนี่ยจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบหลักฐานในพื้นที่อำเภอภูเรือเนื่องจากพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านก็กำชับว่าต้องดำเนินการอย่างรัดกุมและเป็นธรรมที่สุดนะครับ
อา
ขณะที่ฝั่งหนึ่งก็คือมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราที่มีคุณเก๋ชลดานะครับเป็นประธาน ในมูลนิธิแห่งนี้คุณเก๋ก็บอกว่าจะขอเชิญชวนคนไทยทุกคนมาร่วมกันแสดงสัญลักษณ์แห่งความเป็นธรรมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการเรียกร้องขอความยุติธรรมให้กับเสือดำและเจ้าหน้าที่ผู้ทำงานเพื่อผืนป่าทุกคนเพราะฉะนั้นขอให้มีการโพสต์ภาพลักษณะแบบนี้ฮะ
อ๋อแบบนี้เลยชูมือ
ใช้มือซ้าย
อา
อ่าใช้มือซ้ายแบบนี้แทนหัวใจของเรา
ครับ
มือซ้ายแทนหัวใจแล้วทำเครื่องหมายกากบาทกากบาทคือหมายถึงว่าไม่ยอมรับความไม่เสมอภาคและสองมาตรฐานของกฎหมายไทย
อื
แล้วพอทำแบบนี้เสร็จปุ๊บก็โพสต์เลยทุกช่องทางที่เป็นโซเชียลมีเดียของตัวคุณเอง แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าตื่นเถิดชาวไทย ทุกชีวิตสำคัญเสมอกับเรา เสือดำต้องไม่ตายฟรี
ครับ
นะครับ แล้วก็มีดาราอีกหลายต่อหลายคนก็มาร่วมรณรงค์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ นี่ครับคุณหยกธัญกันนี่ก็เป็นนักแสดงชื่อดัง
อ๋อ
นะฮะ
โอ้โหแปลว่าเราเปิดสัปดาห์มาเดี๋ยวเราเห็นความเคลื่อนไหวในหลายๆฟากฝั่งเพราะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะให้ทีมงานไปเตรียมนี่ดีกว่านะฮะภาพภาพกราฟฟิตี้ที่เราที่เราเห็นตั้งแต่เมื่อวานน่ะ
ครับ อะไรฮะ อ๋อที่มีคาตาใช่ไหม
ที่มีคาดตาตกลงแล้วมันคือภาพยังไงกันแน่นะฮะแต่ว่าตอนนี้อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะติดอยู่นะฮะมูลนิธิสืบนาคเสถียรอันนี้สำคัญมากเมื่อช่วงสายนะฮะจัดกิจกรรมที่ชื่อว่าหนึ่งเดือนความคืบหน้าคดีล่าสัตว์ป่าทุ่งใหญ่หกหนึ่งเพราะอะไรเพราะครบหนึ่งเดือนนะ
ครับ ครับ อืม โอ้หนึ่งเดือนมาแล้วเหรอแต่เรายังไม่ค่อยเห็นความคืบหน้าคดีนี้สักเท่าไหร่เลยนะฮะ
เร็วนะ นี่แหละครับคือสาเหตุของการแถลงว่าเอ๊ะหนึ่งเดือนผ่านไปจากวันเกิดเหตุเนี่ยมันมีอะไรคืบหน้าบ้างวันนี้ได้ข่าวว่ามีทั้งตัวแทนของเครือข่ายองค์กรอนุรักษ์ด้านสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมหลายฝ่ายนะครับแล้วก็พูดไปถึงประเด็นเจ้าสัวเปรมชัยเนี่ยเป็นหลักด้วยนะครับติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราคุณกนกนวลจรัสกุลหงรอรายงานอยู่ครับ เชิญครับคุณกนกนวลครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
ค่ะคุณประวันคุณพงศธรคะครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะที่คดีล่าเสือดำของนายเปรมชัยและพวกยังไม่มีความคืบหน้าค่ะซึ่งแล้วดูเหมือนนะคะว่าจะมีการพยายามที่จะบิดเบือนหลักฐานค่ะซึ่งทำให้ผู้กระทำความผิดได้หลุดพ้นจากคดีทางมูลนิธิสืบนะคะเสถียรนะคะจึงได้มีการออกแถลงการเพื่อทวงถามความคืบหน้าค่ะและยังได้มีการเตรียมที่จะยื่นหนังสือถึงทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเพื่อขอความมั่นใจในการทำสำนวนคดีนี้ด้วยค่ะ โดยในวันนี้นะคะนายศาสินเฉลิมลาภประธานมูลนิธิสืบนะคะเสถียรพร้อมด้วยนายพานุเดชเกิดมะลิเลขาธิการมูลนิธิและสมาชิกได้ร่วมกันออกแถลงการและทวงถามความคืบหน้าจากเหตุการณ์ที่นายเปรมชัยกนสูตรประธานบริหารประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนกับพวกอีกสี่คนที่ลักลอบตั้งแคมป์ล่าสัตว์ป่าสงวนในเขตป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีและตรวจพบซากเสือดำซากไก่ฟ้าหลังเทาซากเก้งอาวุธปืนและเครื่องกระสุนจำนวนมากเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้นะคะเวลาได้ล่วงเลยมาเกือบครบหนึ่งเดือนแล้วแต่ว่าการดำเนินคดีต่อผู้กระทำความผิดยังคงมีความคลุมเครือขาดความชัดเจนและมีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อออกไปไม่เป็นไปตามบรรทัดฐานที่ควรจะเป็นค่ะโดยนายพานุเดชเกิดมะลินะคะเลขามูลนิธิได้กล่าวด้วยค่ะว่าขณะนี้กระบวนการสืบสวนได้มีการนำเอาประเด็นที่ไม่ใช่สาระสำคัญเข้าสู่การพิจารณาคดีซึ่งอาจจะทำให้หลักฐานต่างๆอาจจะถูกบิดเบือนไปได้ซึ่งในคดีนี้มีหลักฐานที่ชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าคดีไม่มีความคืบหน้าค่ะ ขณะที่นายศศินเฉลิมลาภนะคะได้เปิดเผยด้วยค่ะว่าทางมูลนิธิและประชาชนได้เฝ้าติดตามในคดีนี้มาโดยตลอดแม้คดีจะมีความล่าช้าและล่วงเลยมากว่าหนึ่งเดือนแล้วแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะเรียกร้องให้เปลี่ยนแปลงผู้ดูแลในคดีนี้เพราะว่าทางพลตำรวจเอกศรีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการชี้แจงไว้แล้วว่าคดีมีความคืบหน้าไปกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วและจะสามารถสรุปสำนวนคดีส่งฟ้องให้กับพนักงานอัยการได้ภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ซึ่งทางมูลนิธินะคะจะได้มีการเฝ้าติดตามเรื่อยไปจนกว่าคดีจะสิ้นสุดและกิจกรรมต่อไปที่ทางมูลนิธิจะดำเนินการนะคะคือการไปยื่นหนังสือแถลงการความคืบหน้าคดีล่าสัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อขอความมั่นใจกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการดำเนินคดีและหากคดีนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอีกและผู้ที่กระทำความผิดได้หลุดพ้นทางมูลนิธิคงจะไม่ยินยอมและจะมีการร้องเรียนให้เปลี่ยนแปลงผู้ดูแลคดีและให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ เข้ามาตรวจสอบในคดีนี้ด้วยค่ะ
วันที่ขึ้นไปทองผาภูมิ หรือวันที่ไปดูสำนวนคดีบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟ้องได้เดือนหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าโดยพยานที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เนี่ย ก็น่าจะต้องเร่งรัดแล้วก็ ส่งฟ้องนะครับคราวนี้ไปดึงสำนวนตัวนี้ออกมาแล้วหลุดหมายความว่าเช่นนะฮะไม่ได้กล่าวล่วง ผมแค่วิเคราะห์ว่าเช่นถ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าอาวุธปืนกระบอกใดเป็นยิงเสือดำหรือใครเป็นผู้เหนี่ยวไกยิงเสือดำพวกนี้ก็จะเข้าไปสู่การพิจารณาแบบ ประมวลกฎหมายอาญาว่ามันจะต้องหาหลักฐานที่ ชัดเจนที่ ดังนั้นพอหลักฐานถ้าไม่เพียงพออาจจะเลวร้ายที่สุดคือไม่ยื่นส่ง ไม่ส่งเลยไม่ส่งฟ้อง หรือว่าส่งฟ้องก็ทำให้คลุมเครือจนศาล ไม่สามารถพิจารณาได้เพราะศาล ไม่ได้พิจารณาจากข่าวสารแต่พิจารณาจากเอกสารที่ส่งไป ถ้าเกิดไม่มีตัวเนี้ย ผมคิดว่า ไม่ใช่เฉพาะมูลนิธิสืบอะครับ ประชาชนชาวไทยก็คงไม่น่าจะยอม
และในวันนี้นะคะทางมูลนิธิยังได้มีการได้ร่วมออกแถลงการเพื่อทวงถามความคืบหน้าไว้จำนวนสี่ข้อด้วยกันค่ะโดยมีใจความคือการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งรัดดำเนินการเพื่อสำรวจสรุปสำนวนคดีนะคะเพราะว่าคดีดังกล่าวถือเป็นคดีที่ไม่ซับซ้อนพร้อมกับให้เร่งส่งความเห็นไปยังอัยการเพื่อส่งฟ้องอย่างรวดเร็วและได้ร้องเรียนด้วยนะคะว่าอย่าพยายามที่จะเบี่ยงประเด็นในการสอบสวนพร้อมยังฝากไปถึงรัฐบาลกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้สรุปสำนวนคดีเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับสังคมต่อไปด้วยค่ะ ซึ่งทางมูลนิธิเองนะคะได้มีการเน้นย้ำด้วยค่ะว่าหากผลสรุปคดีของนายเปรมชัย สรุปว่านายเปรมชัยไม่มีเจตนาในการฆ่าหรือว่าล่าสัตว์ป่า ทางมูลนิธิและประชาชนเองนะคะจะไม่ยินยอมอย่างเด็ดขาด และจะออกมาเรียกร้องครั้งยิ่งใหญ่เพื่อทวงคืนความยุติธรรมด้วยค่ะ คุณประวันคุณพงศธรคะ
ครับขอบคุณครับคุณกนกนวลนะฮะนี่จากมูลนิธิสืบนาคเสถียรนะครับแล้วก็มีหลายท่านมีอาจารย์ศศินนะฮะคนที่ออกมาจี้ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงบนโลกออนไลน์
ครับ ครับ
ก็เหมือนกันนะฮะรูปของเสือดำแล้วก็มีเสียง
อืม
เสียงแบบมิวต์หรือว่าปิดเสียงเนี่ย
อา
เขาดูภาพหน่อยเขาบอกว่านี่ภาพแรกสุขุมวิทห้าสิบแปดเอาอีกแล้วเหมือน
สุขุมวิทแถวนี้นี่
สุขุมวิทห้าสิบแปด
ครับ
แล้วคนเขียนคือใครรู้ไหมฮะ
ใครครับ?
ไม่ทราบแต่ว่าคนเอามาเผยแพร่เนี่ยคุ้นเคยกันดี
อา
Head Extensive จำได้ไหม
อ๋อ คนนี้ที่กราฟฟิตีบนสะพานลอย
กราฟิต กราฟฟิตี้ลุงป้อมนาฬิกา
เออ
เอาอีกแล้วฮะ
ครับ
ก็โพสต์บอกแป๊บเดียวบอกได้ข่าวตอนนี้ลบไปแล้วนะ
ลบอีกแล้วเหรอ? <chuckles>
ไม่รู้บอกว่าลบทำไมงงโว้ยทุ่งใหญ่ยังไม่ใหญ่เท่ามีจุดจุดจุด
เออ เออ
เขาบอกอันนี้ลบไปแล้ว
ลบไปแล้วด้วย
แต่ว่ามันเป็นความหมายในเชิงว่ามีอะไรปิดเสียง
ครับ อืม
เสือดำหรือเปล่า
เออ
อีกภาพหนึ่งคุณอาม
ครับ
อันนี้มาจากอีก Facebook หนึ่งเหมือนกัน
โอ้โฮ
แล้วนี่โอ้โห
โอ้โฮ
คือไม่รู้ใครแต่ว่าเห็นหน้าหลายคนก็พอจะเดาออกใช่ไหม
ครับ
มีทั้งนี่ผู้ชายฝั่งขวามือแล้วมันมีแถบ
อืม
เขาบอกที่แถบที่เปลี่ยนไว้เนี่ยมันแค่การเซ็นเซอร์
ครับ
ผมก็ไม่บอกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมันคือแถบอะไรแต่คนดูน่าจะรู้
เออ
มันคือแถบอะไรสักอย่างหนึ่ง
คือมันจะคลับคล้ายคลับคลาแหละ แต่ว่าช่องสีอาจจะไม่ได้เป๊ะ
เออ
เออ เขาศึกษามาดีแล้ว
แล้วเขาบอกนี่แหละมันเหมือนการเซ็นเซอร์
อืม
เซ็นเซอร์อะไรอ่ะใครเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ใครและเซ็นเซอร์ทำไม
เออ ครับ เออ
เขาก็คิดกันต่อในโลกออนไลน์
เป็นการสื่อมาแล้วให้ไปตีความต่อกันเอาเอง เรื่องนี้นะครับ
เออเพราะฉะนั้นตอนนี้แน่นอนแล้วครับคุณผู้ชมความเคลื่อนไหวทางสังคมก็ยังไม่หยุด